แล้ววันนี้เราอยู่ในสถานที่ที่เราไม่เคยมาเป็นพื้นที่ที่แบกุยเขาเองก็ไม่ได้ชินกับสถานที่สักเท่าไหร่เช่นเคยผมก็จะฝากท้องฝากปากฝากท้องผมไว้กับแบกุยซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเขาจะทำอะไรให้ผมรับประทาน
และในวันนี้ผมจะมานำเสนอ อาหาร ประเภทหนึ่ง
ครับ
ที่ผมเคยใช้ยังชีพมันดีกว่าอาหาร MRE ของกองทัพสหรัฐอเมริกา
ผมจะได้ลิ้มรสอาหาร อร่อย
แต่แล้ว มันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราอยู่รอดได้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้
จนรับประกันได้ว่าเป็นอาหารที่มี รสชาติที่ดีแล้วก็ปลอดภัยแน่นอน
ถูกต้องแล้วครับมันจะทำให้คุณอยู่รอดได้กับผมไปอีกหลายวัน
โอเคคุณผู้ชมครับผมอยากจะรับประทานอาหารแล้วเพราะวันนี้ผมก็เดินมาจนเหนื่อยแล้วก็หมดแรงแล้วร่างกายผมต้องการพลังงานต้องการแคลอรี่มากยิ่งขึ้นเอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะ ให้แบกุยเขาลงมือทำอาหารให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วผมก็จะได้ทานเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
และนี่ก็คือพื้นที่ที่ผมจะใช้ก่อกองไฟในบังเกอร์แห่งนี้เหมาะมากแก่การก่อกองไฟเพราะว่ามันจะเป็นตัวบังลมให้เรา เมื่อไม่มีลมแล้วกองไฟเราก็จะก่อได้ง่ายขึ้นเอาคุณอย่ารอช้ากันเลยเดี๋ยวผมจะเริ่มก่อไฟให้คุณดูในวิธีการก่อไฟในป่านั้นเราสามารถก่อไฟได้หลากหลายวิธีมากงั้นผมจะมาเริ่มสาธิตวิธีการก่อไฟด้วยวิธีแรกก็คือการใช้ก้อนหิน มากระทบกันแล้วก็จะทำให้เกิดประกายไฟในกองไฟของเรา เอามาเริ่มกันเลย ผมคิดว่าวิธีนี้คงใช้งานกับหินประเภทนี้ไม่ได้งั้นเราจะไปใช้วิธีที่สองวิธีที่สองให้เรานำไม้มาสองอัน อันนึงเนี่ย กับอีกอันนึงก็จะเป็นสองอันใช่ไหมให้เรามาทำอย่างนี้เลยมันคือการปั่นเหยียบไว้เพื่อความมั่นคง ผมคิดว่าวิธีนี้ก็คงใช้การไม่ได้ งั้นเราจะทำยังไงกันดีล่ะท่านผู้ชม
แบกุย คุณทำอะไรของคุณอ่ะ นี่แบกุย นี่ไง
โอ้สิ่งนี้มันใช้กับอะไรล่ะ
มันก็จะเป็น สิ่งที่ทำให้คุณได้มีประกายไฟแล้วก็จะทำให้ก่อกองไฟได้ไงแบกุย
โอเคงั้นผมมาเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ
เอาเลยแบกุย แบกุย
ครับ
มันไม่ใช่แบบนั้นแบกุย
ผมต้องเอามาทุบกับหินใช่ไหมครับ
มันก็ไม่ใช่อีกแหละแบกุย นี่ไงแบกุย
โอ้พระสงฆ์นี่มัน คืออุปกรณ์ชนิดใหม่ใช่ไหมครับ
นี่คืออุปกรณ์จุกไฮเทคหลายคนอาจจะทึ่งที่เคยเห็นมันคือไฟแช็กดีนะผมได้ติดตัวมาเอาแบกุย
โอ้
ก็
โอเค
อย่าไปทำไฟลอยนะแบกุยนะ
การกระทำเช่นนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีมากแต่ไม่ถูกใจสายตรวจ
เอาล่ะคุณจะทำอะไรผมทานเริ่มกันเลยดีกว่าแบกุย
อันดับแรกเราก็ต้องมาใช้ เครื่องมือชนิดหนึ่ง
อะไร
ในการที่จะทำให้อาหารของเราสุกได้ นั่นคือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณก็ชอบผมก็ชอบเหมือนกัน มันคือหม้อ
ฮะ มันคือหม้อ
ถูกต้องแล้ว
โอ้แบกุยสุดยอดมากคุณเอาหม้อมาจากไหนเนี่ยทำไม
หม้อนี้ผมได้ไปตามหามาจากกล่อง AirDrop ถ้าการกระทำวางลงไปเฉยๆได้แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ มันจะเป็นการตีหม้อทันที
อะไรนะ โอ้คุณชอบอยู่แล้วแบกุยผมรู้คุณชอบตีหม้อเวลาคุณใส่น้ำคุณก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยสิคุณเอาน้ำอะไรมาใส่เนี่ย
นี่ไงครับ
อ๋อโอเค โอเคโอเคแบกุยสุดยอดมาสุดยอดมากแบกุย
มันคือ
ไวไว ไวไวเร็วๆแบกุยไวไวเร็ว
ไม่ใช่ครับไวไว
ๆสุดยอดแบกุยคุณไปเอามาจากไหนเนี่ย
ครับ ในสมัยที่ผมไปรบอยู่สงครามญี่ปุ่นหรือในเรื่องสงครามโลกครั้งที่สอง
มันคือสาระใช่ไหมแบกุย
ไม่เลยไม่มี
คุณซื้ออยู่ร้านไม่ใหญ่น้อยคุณอย่ามาตั๋วผม
โอเคผมว่างั้น เราก็ต้องมาเริ่มกินไวๆกันเลย
โอเคอ่ะแต่มันก็ต้องต้มก่อนแบกุยอะ
สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือ เราต้องมีเครื่องปรุงชนิดอื่นเพื่อมาเพิ่มเติม ใส่ลงไปเลยและนี่คือสิ่งที่เขาแถมมาให้กับเรา
โอ้โห มันคืออะไรแบกุย
มันคือเครื่องปรุง
ถุงยางอนามัย
ไม่ใช่แล้ว
ถุงยางอนามัย
ไม่ใช่
อ๋อ
มันคือเครื่องปรุงแล้วถ้าหากในบรรยากาศอย่างนี้คุณอยากมีอารมณ์สดชื่นขึ้นมานิดๆหน่อยๆให้ร่างกายรู้สึกกระปี้กระเป๋าผมขอนำเสนอสิ่งนี้ครับ
อะไร
มันคือพริก
มันคือพริก
ได้แล้ว
มันไม่ได้คว่ำ
ไม่ใช่ความไม่ใช่หงายแต่มันคือพริก
โอ้
งั้นเราจะใส่ไป แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่คุณก็มีผมก็มีและผู้หญิงหลายๆคนชอบ
อะไร อะไร
มันคือไข่
ไข่อะไร
อันนี้คือไข่ไก่ไม่ใช่ไข่คน
เธอคุณเอาไข่มาจากไหนแบกุย
เอามาจากร้านแม่พรครับ และไข่ใบนี้ผมก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์เขา ให้ตายสิ งั้นเราจะมาเริ่มใส่ไข่กันเลย
แบกุยแบกุยมันต้องน้ำเดือดก่อนนะเราถึงจะใส่ไข่ได้ไม่งั้นผมไม่แดกกับคุณนะแบกุย
ในขณะนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือการรอให้อุณหภูมิของน้ำนั้นเดือดพอที่จะใส่ไข่ใบนี้เข้าไปได้ ที่การจะใส่ไข่ให้ถูกต้องเนี่ยผมจะโชว์ความแข็งแรงของ พลังของผม
โอ้ โอ้แม่เจ้า Amazing สุดยอดจริงเลย ผมอยากให้คุณผู้ชมเข้ามาใกล้ๆมาดูหน้าตามันหน่อยครับหน้าตามันจะทานได้ไหมล่ะฮะคุณผู้ชม น้องๆหนูๆสุกหรือยังแบกุย
ผมคิดว่ามันน่าจะได้ที่พอควรที่เราจะรับประทานมันได้แล้ว พริกเมื่อต้มเสร็จแล้ว มันจะไม่มีรสชาติเผ็ด รสชาติมันจะหวานทันทีเมื่อเราต้มกับไข่ งั้นเราจะมาเริ่มกิน ชิมมันก่อนเลย
เผ็ดไหม
เพราะว่าพริกมันต้มแล้วมันไม่เผ็ด
มันเป็นพริกไม่อย่ามนนะ เผ็ดหรือเปล่าพริกอย่ามน
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
โอ้ สดจากหม้อจริงแบกุยคุณต้องทานให้คุณผู้ชมได้ชม มันฆ่าเชื้อโรคโควิดได้ไหมแบกุย
ผมเผ็ดมากครับตอนนี้ผมรู้สึกว่า
ไหนคุณบอกว่าพริกต้มแล้วไม่เผ็ดไง
อ๋อที่น้ำตาผมไหลตอนนี้ผมไม่ได้เผ็ด มันเกิดจากควันซะมากกว่า
อ๋อ เขาเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เขาซื้อมากับแม่ยายน้อยและไข่ที่เขาลักมาจากแม่ยายพรพร้อมกับพริกอยู่สวนยายมอย
จัดปากกู
มันดาดปากคุณเหรอผมบอกไข่ไข่แม่ยายพรไข่แม่ยายพรเป็นยังไงโอ้ สุดยอดมากเลยโอ้โหควนหุยๆเลย แบกุย มันต้องซดน้ำดูแล้วล่ะแบกุยเอ้ย เป็นยังไง แซ่บมากเลยนะแบกุยนะ โอ้โห
ว่าแฟนไปก็เบิร์ดมารับปอกเอาแม่กูเห็นหยัง
โอ้
โอ้
คือขอนใหญ่แท้ต้องเป็นไผ่
เห็นลูกไม่ทันไม่ทันบอกว่าให้มาใส่มาเอาหมอเจ้ามาเอาเห็นหยังเจ้ามาขโมยเห็นหยัง
เอ้า กูบ่ฮู้แล้วมึงรักหมออันแม่มันมาบ่
เดี๋ยวขึ้นนะครับไอ้ครับไอ้ใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวผม
แล้วมาเราเอง
โอ้
โอ้
พาขึ้นมา
หมอ
ขึ้น
อ๋อ
โอ้ยไปไปเข้าไปโอ้ยตาย
อ๋อหมอ
บ่ได้แล้วมึงเจอเล็กๆแล้วไปก่อนครับทุกคนครับไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผม ว้าย